สวัสดีครับพี่น้อง นี่พรานคองกะ สิปลาตะเพียนที่เก่าครับผมลงมูล วันนี้ มาสายพี่น้องหาโมง <laughs> หาโมงเช้า บ่แม่นจังใด <laughs> มื้อคืนกินหนักโพดครับ กินงานวันเกิดผู้เฒ่า สองลังเมา <laughs> หนักโพดตีหนึ่งพุ่นละตีหนึ่งตีสอง วันนี้ก็เลยนอนตื่นตื่นมาสามโมงครับก็เลยออกมาครับออกมา เออตื่นมาสามโมงกว่าออกมา แล้วมาหอดไม้นี่ หาโมงครับ หาโมงหาโมงน้อยๆ นี่ครับมาเบิ่งกันครับไม้นี่ไม้ไหมครับผมแต่ว่า ค่อนข้างที่จะตื้นเนี่ยจักหน่อยครับบ่ค่อยลึกปานใดแต่ว่าก็ ไม้ก็จะหลายอยู่ เดี๋ยวเราเบิ่งกันครับมื้อนี้ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก ใบม่อนครับเป็นจังไดแล้วก็ สิบอกวิธีการมัด ครับผม สิบอกวิธีการมัดแล้วก็ใบม่อนเป็นจังไดครับผมเดี๋ยวเราเบิ่งกันครับพี่น้อง พอดีผมก็ถางตัดไม้ตัดออกขึ้นมา <coughs> พี่น้องเราต้องแต่งพื้นที่ตรงที่เราจะซิดให้กว้างครับผมในบริเวณนี้กว้างพอประมาณพอประมาณเบ็ดเรา ลงได้ครับผมบ่บ่ให้มีกอข้างล่างเพราะว่าเบ็ดเราจะซิดลึกประมาณนี้ครับผม ประมาณศอก ประมาณศอกข้างล่างห้ามให้มีไม้ห้ามให้มีไม้กอครับผมเอาออกให้หมด ไม้นี่บ่ได้มาซิดจักเทื่อครับไม้นี่ บ่ได้มา ค่อนข้างน้ำจะบ่ค่อยลึกปานใดครับบ่คือไม้ไต่ไม้ไต่น้ำจะลึกแหน่จักหน่อยครับผม แล้วเราเบิ่งกันครับ ใบมอนครับผม อันนี้เก็บมาตะบานครับเก็บมาตะบาน ที่บ้านมันจะงามแน่ครับก็เลยเอามาตะบาน นี่ด้วยครับใบมอน ใบมอนมันจะขึ้นน้ำอุ้มไม้หรือแบบว่าข้างข้างถนนก็มีหมองใดเป็นกุดเป็นหยังก็ มันจะขึ้นครับผมนี่ใบจังซี่ครับผม นี่ หยะๆคือกันกับใบคอยครับตัวนี้มันสิหยะ หยะบ่ค่อยหยะแห้งคือใบคอยครับแต่ว่ากันหยะหยะจักหน่อยครับผมหยะคือจังใบคอย นี่พี่น้อง เป็นก้านครับผมมันขยับขึ้นเป็นก้านแน่เป็นอุ้มแล้วมันก็เสียบก้านออกมาครับผมเสียบก้านขึ้นมาเขาก็ตัด ตัดประมาณ นี่ อันนี้ก็ค่อนข้างจะถือว่างามครับผมนี่จังซี่ถือว่างาม งาม สุ่มหนึ่งสุ่มหนึ่งเขาจะใส่แค่สามก้านหรือสี่ก้านครับผม การแรกให้มันเข้ากันดีๆบางคนใส่หลายครับบางคนใส่แบบเป็นปุ่มเลยครับว่าใส่ทีเดียวว่าต้องไปทายอีก มันก็แล้วแต่เทคนิคไผเทคนิคมันครับผม บางคนเขามัดปุ่มยังไงเลยกลายว่าซิดทีเดียวมืดมือนะครับ บ่ต้องไปทายสุ่มอีกมันก็แล้วแต่เทคนิคไผเทคนิคมันครับผม อันนี้เทคนิคพรานคองอะคือมัดมัดบ่หลายครับผมมัดสามสี่ก้าน ย่ำหมดปุ๊บเข้ากับทายใหม่ครับผม เขาจะได้หูนำว่าปลาใดปลาสุ่มใดมันกินตัวใหญ่ กินหนากินตัวใหญ่ ก้านนี่มันจะแตกครับผมพอใบหมดปุ๊บ มันจะกินก้านน้ำครับมันจะกินก้านปลาตัวใหญ่มันจะแกะก้านแตกแตกหมดครับผม มันจะกินก้านฉีก อันนี้คือมีปลาตัวใหญ่เขามากินครับผม การสุ่มหมดนี่เขาทายปุ๊บ พอทายแล้ว แล้วเขาก็ต้องเป่าครับผมเป่าเรื่อยแบบตัวนี้เพราะว่าหูแล้วว่ามีปลาตัวใหญ่กินแล้วก็ปลาเขาหลายหมดเร็วจังซี่ เป่าแบบนี้บ่พอสี่นาทีครับเขามากินเลยค่ะเขาทายลงใหม่ปุ๊บ แบบนี้เขาก็จอบเอาเลยครับผมนั่นแล้วแต่เทคนิคเทคนิคมันครับผม อันนี้เทคนิคพรานคองอยู่เป็นลักษณะนาทีครับ ทุกขั้นตอนนี่จะมีเทคนิคหมดครับการซิดเบ็ดคือกัน ซิดเบ็ดนี่พรานคองเป็นหยังคือเวลาเห็นคลิปเป็นหยังคือต้องยกปลาขึ้นเลยสินะครับ นี่แหละคือเทคนิคสำคัญเลย การยกปลาขึ้นบ่ให้ให้ปลา ด้านข้างเนี่ยที่มันอยู่ข้างๆซุ่มตื่นครับผมอยู่ไปให้มันตื่นคือดึงติดปั๊บยกเลย ยกได้ยกเลยครับผมขันง่ายดีก็จะค่อยแก้ออกมาครับดึงออกมาอย่างนี้ กันว่ายกเลยนี่มันจะเฮ็ดให้ปลาแค่ตกใจน้อยเดียวแล้วมันก็กินคือเก่าครับผมเขามากินสุ่มคือเก่า อันนี้คือเทคนิค สำคัญนํครับเวลายกปลาขึ้นเลยอันนี้ของพรานคองครับผม บ่หลินครับผมบ่ค่อยหลินปานใด อันนี้ ยอดก้านมันก็มีครับแต่ว่ายอดนี่เก็บใส่ถุงมาครับนี่ บ่ให้มันเหี่ยวบ่ให้มันแห้งคือเอาใส่จุ่มน้ำ อันนี้กันครับมันจะแห้งเร็วต้องถือน้ำ ถือน้ำแล้วมันจะค่อยบ่แห้งครับผม จุ่มน้ำแล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยมาครับ ตัวนี้ก็ใส่น้ำครับผมใส่น้ำมาหยอดมันหยอด กำลังมาหัวบริเตรียมอุปกรณ์บริเลยพี่น้อง นี่ก็มาไม้ไหมครับผม ใช้เปิดไม้ไหม เดี๋ยวจะตอบกันพี่น้องเดี๋ยวจะเบิ่งตอนมัดเลยทีเดียวเลยครับเพราะว่าบ่อยากอัดโดนนะครับเวลามันไปลงคลิปลงอย่างมันคือลงยากครับผม ลงโดนครับผม นี่พี่น้อง มันจะเขาจะเขาจะหลุดตรงนี้ออกครับหลุดออกหลุดออก นี่คือหลุดตรงนี้ออก หลุดใบคือมันเหลือครับผมเอาแค่ประมาณนี้ครับผม ประมาณจะคืบกลัวๆครับ คืบกลัวๆประมาณนี้ บางคน บางคนเขาเอาไอ้ เอาโฟมครับผมเหน็บเหน็บไว้ปลายมันพ่อให้แนมเห็นครับผม เขาบ่จำเป็นครับ ตาดีอยู่สายตาดีอยู่ <laughs> นี่เลยครับปลอดมันเป็นขาวๆครับผมมันจะได้เห็นชัด ก้านนี้ขันขันก้านยาวอีดีเนี่ยสามารถปอกแล้วก็พันเลยครับผมมันจะเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับผม แต่ว่าสำหรับพรานคองเอาแบบง่ายๆครับ นี่ครับแบบง่ายๆหนังยางครับผม มัดเลยครับ